หาบทสวดประจำตัวคุณให้ได้นะคะ1บท นะคะจำไว้เลยเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณอยากให้ชีวิตคุณดีหรือตอนนี้คุณกำลังจิตตกตอนนี้มีคนด่าคุณตอนนี้คุณถูกกระทำอะไรก็ตามจำไว้ค่ะ เอาบทประจำตัวคุณออกมาสวดของครูบทอะไรมีคนถามนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุกคนคะครูใช้บทนี้ค่ะในการสวดเวลาก่อนนอนตอนตื่น อยู่เฉยๆหรือว่า ล้างจานหรือว่าอะไรก็ตาม ที่อย่างวันนี้ทุกคนเวลาอากาศร้อนเราจะหงุดหงิดเปลี่ยนจากหงุดหงิดอะค่ะมาท่องมนต์บทนี้อยู่ๆลมมาค่ะทุกคนอยู่ๆลมมาเลยแล้วอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนที่มันคาดไม่ถึงอะพอเราสวดบทประจำตัวเราอะค่ะ สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างน่ามหัศจรรย์มากกูมีหน้าที่แค่แนะแนวแนะนำนะคะว่า เราต้องมีบทสวดประจำตัวแน่นอนการที่เราไปทำบุญไหว้พระหรือการที่เราอะค่ะ ไปไหว้เทพเทวดาไหว้พญานาคไหว้อะไรทุกคนอย่าให้ใครมาตัดสินชีวิตเราได้เด็ดขาด เราเนี่ยต้องตัดสินชีวิตเราเอง เราขอแล้วเราสบายใจเราอยากรวยเหมือนคนนี้เขาไปขอแล้วทำไมเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาไปขอแล้วทำไมเขาถูกหวยเขาไปขอแล้วทำไมเขาได้สามีเขาไปขอแล้วทำไมเขาได้ลูก พอเราไปขอเรามีความหวังไหมมีพอเรามีความหวังมันเกิดอะไรความสุข นะคะที่เราได้ไปร้องขอ ทำไป100ก็ขอหนูขอนะคะให้หนูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บให้เงินทองไหลมาเทมาให้หนูเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาถามว่าคุณมีความสุขไหมตอนขอมีสิ เพราะคุณมีความหวัง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ยินว่าท่านจะประทานพรนี้ให้คุณเพราะฉะนั้นทุกคนคะแยกให้ออกนะคะทางโลกกับทางธรรมผสมกันได้เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจในสิ่งที่ครูพูดนะคะ ว่าทำไมครูมาแนะแนวคุณแบบนี้เพราะครูรอดมาจากการร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะเวลาไปร้องขอคนมันไม่มีใครช่วยทุกคนแม่ครูตายทั้งคนน่ะครูไปขอยืมเงินเพื่อจะเผาแม่ตัวเองอะค่ะ ยังไม่ได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราขอคนไม่ได้อะ เราก็ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรามีความหวัง ว่าเขาจะเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาเราก็บอกว่าเราทำความดีเนี่ยเรามาถวายสังฆทานเรามาทำบุญนะคะเพราะฉะนั้นท่านเห็นทุกคนเราก็ร้องขอท่าน เพราะฉะนั้นใครที่ด่าที่ว่าเราอะว่ามันผิด จริงๆเขานั่นแหละ ที่ไม่รู้จริงนะคะเราจะไม่ตัดสินใครนะแล้วเราจงอย่าให้ใครตัดสินชีวิตเราจำไว้ค่ะจงตัดสินชีวิตตัวเองแล้วมองดูตัวเองไม่ต้องดูใครเพราะทางโลกและทางธรรมต้องไปคู่กันค่ะ คุณจะดีเรื่องทางธรรมอย่างเดียวไม่ทำมาหากินเลยกะว่าสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวเป็นปีเป็น10 ปีแล้วชีวิตคุณจะรวยอ่ะคุณอาจจะได้รับมรดกอ่ะคุณอาจจะฟ้าประทานอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิ ทางโลกก็ต้องดิ้นต่อไปนะคะทางโลกก็ต้องดิ้นกันต่อไปโอเคนะทางธรรมก็ต้องรู้ให้ถูกรู้ให้เป็นรู้ให้ ถึงพร้อม